สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการลงมือทำแต่ไม่ลงมือทำอะค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมนะทุกคนเวลาที่เราอะไม่ลงมือทำสักทีมันเป็นเพราะอะไร วันนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังค่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ลงมือทำเนี่ยค่ะ เรามีสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรามีข้ออ้างค่ะ และการที่เรามีข้ออ้างเนี่ยเราก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนข้ออ้างเราใช่ไหมคะ แล้วพอเรามาสนับสนุนข้ออ้างเราแล้ว แล้วมันดูดีมากเลยอะค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เรา พ้นจากการมี การลงมือทำไงคะ และมันก็จะทำให้เราอะค่ะ มันก็เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ และเราก็มีข้ออ้างของเหตุผลเยอะมาก แล้วก็มาทุกวันมีทุกวัน และเราก็ไม่ได้ลงมือทำทุกวันนะคะ และฝันของเรามันก็เลื่อนลอย การที่เราจะทำอะไรทุกอย่างอะที่เราตั้งเป้าไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะเหตุผลของการกระทำที่เรามีความสุข แล้วก็ตั้งเป้าว่าเราจะทำให้สำเร็จตรงนี้ตรงนี้ แค่เราอะค่ะไม่มีข้ออ้างกับมัน แล้วก็ลงมือทำนะคะ แล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ มีข้ออ้างจริงๆอะ มันก็ไม่มีอยู่จริงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันคือเหตุผลที่เรามาสนับสนุนข้ออ้างและ ข้อแก้ตัวของเรานั่นเองอะค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เราจะลงมือทำอะไรทำไปเลยค่ะ แล้วไม่ต้องหาเหตุผลหรือข้ออ้างใดๆ เพื่อมาสนับสนุน การไม่ลงมือทำของเรานะคะ Love Love ค่ะ